บาบูสินค้าเกษตรสวัสดีครับวันนี้ผมมานำเสนอตัวนี้นะครับผมเอื้องคำหลวงนะครับผมเอื้องคำหลวงกำลังแทงช่อดอกนะครับผมกำลังแทงช่อดอกทุกกอนะ งานไม้กอเลยตรงนี้เลยกิโลละ600 บาทนะครับผม กอแบบนี้เลยสวยๆนะครับผมเป็นกอนะกิโลละ600 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผมกอใหญ่สวยมากนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกอสวยๆเลยนะผมกำลังแทงช่อดอก จัดจำหน่ายอยู่ที่ 1 กิโลกรัม600 บาทจัดส่งฟรีนะครับผม2กิโลกรัม1,000 บาทจัดส่งฟรีนะครับผม3กิโลกรัมรับพิเศษไปเลยนะครับผมกำลังแทงช่อดอกแบบนี้เลยนะครับผม3กิโลกรัมรับพิเศษไปเลย 1,300 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะคำหลวงนะครับผมต้นใหญ่ๆอวบๆกอๆแบบนี้เลย คำหลวงนะครับผมกำลังแทงช่อดอกเนาะกิโลกรัมละ600 บาทนะ ใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตร หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม 0959418988 กำลังแทงช่อดอกทุกกอนะครับผมงานไม้กอสวยนะครับผมงานไม้กอสวย ดอกสีเหลืองสวยสะพรั่งนะครับผมทนแดดเนาะคำหลวงตรงนี้ทนแดดนะครับผมสามารถเอาไปเกาะต้นไม้หรือใส่กระถางปลูกติดกระเช้าได้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะ ที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะ หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม 0959418988 นะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมคำหลวงไม้กองานสวยนะ กิโลกรัมละ600 บาทจะส่งฟรีนะครับ